ยางพารานะครับ อยู่ในหมู่บ้านนะครับ มีไฟฟ้ามีประปาพร้อมนะครับ สวนยางพารานะครับ จะมีเนื้อที่ทั้งหมด ยี่สิบเอ็ด ไร่ หนึ่ง งาน เจ็ดสิบเก้า ตารางวานะครับ ครับ สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube ขายที่ดินโดยภาคิน รัตนะนะครับ คลิปนี้นะครับจะพามาชม สวนยางพารานะครับ อยู่ในหมู่บ้านนะครับ มีไฟฟ้ามีประปาพร้อมนะครับ สวนยางพารานะครับ จะมีเนื้อที่ทั้งหมด ยี่สิบเอ็ด ไร่ หนึ่ง งาน เจ็ดสิบเก้า ตารางวานะครับ เป็นสวนยาง เต็มพื้นที่เลยนะครับ ด้านในนะครับจะมีบ้านสวนอยู่หนึ่งหลังนะครับ เป็นบ้านพักคนงานนะครับ เนื้อที่ทั้งหมด ยี่สิบเอ็ด ไร่ หนึ่ง งาน เจ็ดสิบเก้า ตารางวานะครับ อยู่ติดถนนสาธารณะถึงสองด้านนะครับ ด้านนี้จะเป็นทางด้านทิศเหนือนะครับ อาจจะมีหน้ากว้างติดถนนเป็นถนนลูกรังนะครับ ยาวตรงไปเนี่ยหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสอง เมตรนะครับ ทางด้านทิศตะวันตกนะครับ อาจจะเป็น ถนนคอนกรีตนะครับ อยู่ในหมู่บ้านนะครับ อยู่ด้านหน้าหมู่บ้านด้วยนะครับ แปลงนี้จะอยู่ในเขตบ้านทุ่งนานะครับ หมู่ที่สิบเอ็ด ตำบลโคกปี่ฆ้อง อำเภอเมืองสระแก้ว จังหวัดสระแก้วนะครับ วันนี้ทีมงานของเราได้เดินทางมาถึงจังหวัดสระแก้วนะครับ ซึ่งตำแหน่งที่ตั้งของที่ดินของเรานะครับ จะอยู่ห่างจากตัวเมืองสระแก้วเนี่ยมาประมาณ แปด กิโลเมตรแค่นั้นเอง มีไฟฟ้ามีประปาพร้อมนะครับ อยู่ติดถนนสองด้าน เป็นสวนยางพาราประมาณ สองพัน กว่าต้นนะครับ กรีดได้ปีเดียวอยู่เลยนะครับ เพิ่งกรีดได้ปีเดียว ปีนี้อาจจะเริ่มกรีดเป็นปีที่สองนะครับ ในช่วงไปปลายเดือนเมษายน คลิปนี้นะครับจะพาไปชมกับเจ้าของสวนนะครับ ชื่อคุณลุงสุวรรณนะครับ เป็นเจ้าของสวนเหนือที่ ยี่สิบเอ็ด ไร่หนึ่งงาน เจ็ดสิบเก้า ตารางวา เดี๋ยวเราไปพบกับทางคุณลุงสุวรรณนะครับ ซึ่งเป็นเจ้าของสวนยางพาราแปลงนี้กันนะครับ นี่นะครับจะเป็นถนนนะครับ เป็นถนนคอนกรีตนะครับ ขนาดกว้างประมาณ ห้า เมตรนะครับ รถยนต์สามารถสวนทางกันได้ ตัวถนนนี่น่าจะกว้างอยู่ที่ประมาณ หก เมตรนะครับ อ่านี่นะครับคือคุณลุงสุวรรณนะครับ ลุงสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
อ่าคุณลุงเป็นเจ้าของสวนยางพารา
ครับผม
อ่าแปลงนี้เลยนะครับ
ครับ
แปลงนี้ปลูกยางเต็มพื้นที่เลยใช่ไหมครับ
เต็มพื้นที่เลย
อ่าปลูกยางเต็มพื้นที่นะครับ เสียงคุณลุงอาจจะเบานิดนึงนะครับ
ครับ
อ่ายางเนี่ยเห็นคุณลุงแจ้งมาว่าเพิ่งกรีดไปได้ปีเดียวเอง
ครับผม
อ่าปีนี้จะเริ่มกรีดไปปลายเดือนเมเมษายนเนาะ
ครับครับ
อ่าปลูกไว้เต็มพื้นที่เลย
เต็มพื้นที่
อ่า อ่ารายละเอียดของการปลูกยางนะครับ รายได้นะครับ อายุของยางเนี่ยเห็นว่าประมาณ สิบ ปีได้
ครับครับ
อ่าลุงปลูกไว้ประมาณ สิบ ปีแล้วเนาะตั้งแต่ปี
ครับปีห้าห้า
ปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบห้านะครับ
ครับ
ปลูกไว้ประมาณ สิบ ปี ปีนี้เข้าปีที่ สิบเอ็ด
ครับครับ
อ่ากรีดแค่ปีเดียวอยู่เลย
ครับ
อ่ารายได้หรือว่าการดูแลสวนอย่างจริงเดี๋ยวเราจะค่อยๆไปคุยกันไปนะครับ
ครับผม
อ่าอ่าแปลงเนี้ยให้ชาวบ้านที่อยู่ในพื้นที่ใช่ไหมครับ
ใช่ใช่
เป็นคนดูแลในการปรับบำรุงสวนยางแล้วก็กรีดเนาะ
ครับ ครับครับ
ส่วนอัตรารายได้จากการกรีดยางเนี่ยจากการจำหน่ายน้ำยางเนี่ยแบ่งกันคนละครึ่ง
ครับผม
ถูกไหมฮะ
ครับ
อ่ารายได้เนี่ยประมาณต่อเดือนใช่ไหมครับ
ครับ
อ่าเริ่มกรีดเนี่ยประมาณเดือนเมษาไปจนถึงมกราใช่ไหมครับ
อืม นู่นน่ะมกกุมลากุมภามีนาน่ะ
อ่ากุมภามีนานะครับ
เออ มาช่วง
รายได้ต่อเดือนก็ปีแรกที่ที่คุณลุงแจ้งไว้ก็คือกรีดไว้ประมาณสักอ่าเดือนหนึ่งที่ที่ที่แบ่งกันประมาณหมื่นกว่าบาทเกือบสองหมื่นบาท
ครับครับ
อ่าสำหรับยางปีแรกนะครับ
เออ
ปีที่สองก็จะได้เยอะกว่านี้นะครับ
อ่า
บ้านนะครับ เราไปดูบ้านก่อนไหมครับคุณลุงครับ
เอาตามใจ
อ่าบ้านเลขที่ที่คุณลุงได้สร้างไว้ในบ้านกี่ปีแล้วครับลุง
สองสามสามปีนี้
สามปีนะครับ
ครับ
บ้านหลังนี้นะครับ มีบ้านเลขที่ด้วยนะครับ มีไฟฟ้าประปาใช้ได้ตามปกตินะครับ
ใช่ใช่ใช่ครับ
อ่าปัจจุบันเนี่ยคุณลุงไม่ได้อยู่ที่นี่เนาะ
ไม่ได้อยู่ฮะ
อยู่ที่จังหวัดอะไรครับ
อยู่ระยองครับ
อ๋อคุณลุงอยู่อาศัยอยู่ที่จังหวัดระยอง
ครับ
บ้านหลังนี้สร้างไว้พักผ่อน แล้วก็ในระหว่างที่เราไม่ได้อยู่เนี่ยเราก็ให้คนงาน
ไม่ ครับครับ
อ่าคนงานที่รับจ้างเรา
ครับ
อ่ามากรีดยางมาดูแลบำรุงสวนอ่า
อยู่มา อ่า
บ้านเลขที่ เก้าสิบหก
ครับผม
หมู่ที่สิบเอ็ดนะครับบ้านทุ่งนา
ครับ บ้านทุ่งนา
อ่าตำบลโคกปี่ฆ้องอำเภอเมืองสระแก้วนะครับ จังหวัดสระแก้ว
ครับผม
ตัวบ้านเนี่ยจะหันหน้าไปทาง
ทิศใต้ทิศใต้
อ่าตัวบ้านจะหันหน้าไปทางทิศใต้นะครับ พื้นที่ใช้สอยจะอยู่ที่ หกคูณเก้าเมตร
หกคูณเก้าใช่
อ่าสร้างมาประมาณสามปี ภายในจะประกอบไปด้วย
ครับมี
สองห้องนอน
สองห้องน้ำ
อ่าสองห้องนอน
หนึ่งหนึ่งห้องน้ำ
หนึ่งห้องน้ำนะครับอ่า
ครับผม
ลักษณะแบบนี้นะครับ เป็นห้องโล่งๆนะครับ
ครับ
ไม่มีอะไร
เออเข้าไปดูห้องน้ำก็ได้ห้องน้ำห้อง
อ่าเดี๋ยวเข้าไปดูด้านในนะครับ เดี๋ยวตะกล้องเข้าไปดูด้านใน
ไม่ต้องถอดหรอกไม่ต้องถอด
อ่าไม่เป็นไรครับ
ไม่ต้องถอด
อ่าเป็นห้องโล่งๆลักษณะแบบนี้นะครับ ขออนุญาตไม่เข้าไปด้านในนะครับ
เปิด
เดี๋ยวให้ตากล้องเดินเข้าไป
เข้า เออเปิดดูเปิดดูห้องน้ำก็ทำดีอยู่นะ
อ่า มาปัดกวาดหน่อยเนาะคุณลุงเพิ่งเดินทางมาจากจังหวัดสระแก้วเมื่อเช้านี้เองนะครับ
อ่า ไม่ ไม่เปิดดูเออเปิดดูแล้ว
ครับ แล้วก็จะมีห้องนอนนะครับ เป็นห้องโล่งๆนะครับ
ครับ
อ่าอยู่สองห้องนะครับ ลักษณะตามรูปภาพนะครับ
อ่า
อ่าหลังคาก็จะเป็นหลังคาโครงเหล็กเนาะ เป็นโครงเหล็กมุงด้วยเมทัลชีตนะครับ
ครับเป็นโครงเหล็ก ครับ
อ่าลักษณะตามรูปภาพของเราเลยนะครับ พื้นที่ใช้สอยจะอยู่ที่หกคูณเก้าเมตรนะครับ ภายในนะครับ ด้านหลังบริเวณนี้นะครับ จะเป็นอ่าสวนยาง
สวนยาง
เป็นแถวๆเลยนะครับ
แล้ว
สองพัน กว่าต้นนะครับท่านผู้ชมไม่มีพื้นที่ว่างนะครับ
แล้วมีต้นยางนาปลูกไว้สิบกว่าต้นนั่นเนี่ยสวยสวย
อ่า มียางนาปลูกไว้สลับกับต้นยางพารา
สวย ครับสวยๆนั่นเนี่ย
อ่าประมาณสิบกว่าต้นโอ้โหต้นยางนาค่อนข้างตรง
อ่า อ่าตรง
อ่าผมเห็นเมื่อสักครู่นี้ที่ขับรถผ่านมา มีบางสวนเนี่ยจะทำเป็น มะม่วงหิมพานต์เนาะแล้วก็มี
ครับ
ทุเรียนปลูกได้นี่ ผมเห็นต้นใหญ่ๆเมื่อสักครู่นี่มีบ้านสวนปลูกทุเรียนไว้เป็นสวนเลย ของเรานี่จะอยู่ห่างจากถนนสุวรรณสอน
ใช่ ประมาณ
ทางหลวงแผ่นดินหมายเลขสามสิบสามเนี่ย
ประมาณ
ประมาณห้ากิโลเมตรนะครับแล้วก็
ครับ
ทางเข้านี่เข้าได้หลายทางเข้ามาทาง
ใช่ใช่ ได้ได้เยอะแยะออกไปออกไปนี่ก็
อ่าเข้ามาได้หลายทางเลยนะครับไม่ว่าจะเป็น
ออก ออกไปนี่ก็ได้ตรงสี่แยก
มาทางโรงเรียน
มาทางโรงเรียนนี่ก็ได้
ศาลาลำดวน
ใช่
ประมาณหกกิโลเมตรแค่นั้นเองนะครับ
ครับ
แล้วก็อยู่ ห่างจาก แยกกบินบุรีประมาณสามสิบห้ากิโลเมตร ท่านใดที่เดินทางมาจากกบินบุรีนะครับมุ่งหน้าไปทางจังหวัดสระแก้วของเราจะอยู่ก่อนถึงตัวเมืองสระแก้วนี่แปดกิโลเมตร
ใช่ ครับ
ถือว่าไม่ไกลด้วยนะครับเป็นที่ดินแปลงใหญ่แปลงสวยนะครับติดถนนสาธารณะสองด้านไฟฟ้าประปาเพื่อนบ้านพร้อม
ครับ
ถือว่าเป็นที่ดินในหมู่บ้านก็ว่าได้นะครับคุณลุง
อ่าในหมู่บ้าน บ้านเยอะ
อ่าฝั่งตรงกันข้ามจะเป็นบ้านของเพื่อนบ้านทั้งหมดเลยนะครับ
ครับ
ภายในก็จะมีสระน้ำลูกเล็กๆเนาะ
ครับ
เอาไว้รดน้ำต้นไม้ประมาณสองลูกเนาะ
ครับ
สระลูกเล็กลูกนึงนะครับเนื้อที่ประมาณสัก อ่าสามสี่สิบตารางวาลูกนึงนะครับแล้วก็จะมีอีกลูกนึงอยู่บริเวณ อ่า จุดเริ่มต้นแปลงของเรานะครับลักษณะแบบนี้เลย นี่นะครับบรรยากาศร่มรื่นมากนะครับ พื้นที่บริเวณนี้นะครับเป็นที่เป็นที่ไร่เนาะคุณลุงเนาะ
ครับ เป็นที่ไร่
เป็นที่ไร่ทั้งหมดนะปลูกยางพาราไว้เต็มเลยฝั่งตรงกันข้ามจะเป็น บ้านของเพื่อนบ้านนะครับแล้วก็จะเป็นไร่มันสำปะหลังนะครับ มีสวนผลไม้นะก่อนที่จะมาถึงแปลงของเราเนี่ยผมเห็นมีสวนทุเรียน ต้นใหญ่ๆทั้งนั้นเลยนะฮะน่าจะ พื้นที่บริเวณนี้คิดว่าน่าจะปลูกทุเรียนได้นะครับคุณลุง
ปลูกได้ ปลูกได้
อ่า ราคาที่คุณลุงตั้งไว้นี่เท่าไหร่ ท่านใดที่สนใจก็กดเข้าดูพิกัดใต้คลิปของเราได้นะครับแล้วก็เบอร์โทรศัพท์นะครับจะเป็นเบอร์ติดต่อทีมงานของเรานะครับติดต่อประสานงานกับ คุณลุงสุวรรณได้โดยตรงนะครับนี่นะครับจะเป็นถนนนะครับด้านนี้จะเป็นถนนคอนกรีตนะครับยังอยู่ในแปลงที่ดินของเราอยู่นะครับ
ครับ
มีเสาไฟฟ้าอยู่ ฝั่งตรงกันข้ามของเราแล้วก็ฝั่งแปลงของเราก็มีเสาไฟฟ้าแรงต่ำสามารถใช้ไฟฟ้าได้เลยนะครับส่วนในตัวบ้านนะครับในตัวบ้านก็ไฟฟ้าประปาใช้ได้ตามปกติ
อันนี้มัน
อ่านี่นะครับจะเป็นสระน้ำอีกลูกหนึ่งที่อยู่
อันนี้สระ สระนี้ใหญ่กว่านะ
อ่าจะจะจะใหญ่กว่านะครับเป็นสระลูกใหญ่ถือถือว่าใหญ่เนาะ
อา ใหญ่
ถือว่าใหญ่แต่ว่าไม่ถึงกับใหญ่มากนะฮะในที่ประมาณไม่เกินร้อยตารางวานะครับสำหรับสระลูกนี้
ครับ ครับประมาณประมาณนั้น
อ่าลึกก็ประมาณสัก สามเมตรกว่าสี่เมตรได้ประมาณสี่เมตรแล้วกันอ่า
ครับ
จุดเริ่มต้นของเราจะอยู่บริเวณ
เนี่ยตรงเสาไฟเนี่ย
อ่าแนวเสาไฟฟ้าบริเวณนี้เลย
ครับ
ดูถนนซะก่อนนะครับถนนคอนกรีตกว้างห้าเมต
ครับ
รรถยนต์สามารถสวนทางกันได้สบายๆนะเป็นถนนคอนกรีตเส้นหลัก
นี่นี่ หลักหลัก หลักเสาโฉนด หลักเขตแดนอยู่นี่
อ่า นี่นะครับจะเป็นหลักเขตแดนของเรานะครับด้านนี้จะเป็นทางด้านทิศใต้นะครับ
เนี่ยที่แปลงนี้เขาเพิ่งซื้อไปเนี่ย
อ๋อแปลงแปลงที่อยู่ติดกัน
เราไร่ไร่ละสองแสนนะไม่มีอะไรนะ
อ่านี่นี่นี่เพิ่งนี่เป็นแปลงข้างเคียงที่เพิ่งขายไป
ไร่ละสองแสน ใช่
ไร่ละสองแสนเป็นที่ต่ำด้วย
ต่ำด้วยแล้วก็
อ่าเพิ่งขายไปไร่ละสองแสนยังไม่มีอะไรเลยนะครับเป็นที่โล่งๆ
นั่นนะ ไม่มีไม่มีอะไรเนี่ย เขาเดินไฟเข้าไปนู่นนู่นเห็น
พอเดินไฟเข้าไปด้านในของเรานี่ปลูกไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะครับเวลาสามารถซื้อได้
ของ ของเราไม่ อ่า ของ ของเรานี่ไม่ต้องเดิน
ไม่ ใคร ใครที่กำลังมองหาสวนยาง
เออ
บรรยากาศร่มรื่น มาดูแปลงของ
โอ้
คุณลุงสุวรรณได้นะครับเนื่องจากที่ขายเนี่ยเนื่องจาก
แก่แล้ว
แก่แล้ว
แก่ไม่ไหว
ทำไว้จนเรียบร้อยครบทุกอย่างให้คนใหม่มา
ครับ
ดูแลต่อได้เลยนะคุณลุงเนาะ
ผมแก่แล้วไง แล้วก็ยายนั่นก็แก่แล้วไม่ไหว
ยายก็เดินลำบากแล้ว
เจ็ดสิบห้าแล้วอ่ะ
เจ็ดสิบห้าปีหอที่ขายนี่เนื่องจากดูแลไม่ไหว
โอ้ ใช่
แต่ว่าการการที่ดูการที่ปลูกไว้เนี่ย
แล้ว
ผมมองดูแล้วเนี่ยแทบหญ้านี่แทบไม่ขึ้นเลยนะ
อ่า
โล่งๆเลย
นี่
แล้วก็ไม่มีวัชพืชอะไรที่มันรกเนาะเป็นแถวเป็นแนวอย่างดีเลยนะฮะ
ครับ เดี๋ยวเวลากรีดยางต้องมาตัดหญ้าอีกทีหนึ่งเดี๋ยวเดี๋ยวก็มาตัดหญ้าอีกที
อ๋อ ก็คือยางในเพิ่งกรีด
ฮะ
ปีนี้จะเป็นปีที่สอง
ครับ
รายได้ที่คุณลุงแจ้งไว้ในการกรีดยางต่อเดือนนะฮะ เกือบ สองหมื่น บาทสำหรับปีแรกนะครับ
ครับ
ปีที่สองที่สามน้ำยางก็จะ
ได้ ดีกว่าดีกว่า
เพิ่มขึ้นอ่า น้ำยางก็จะ ดีขึ้นนะครับ รายได้ก็จะเพิ่มขึ้น ไม่ต่ำกว่าเดือนละ สองหมื่น บาทแน่นอน
ดูได้ได้มากกว่านั้นด้วย
น่าจะได้มากกว่านั้นด้วยนะครับเนื่องจากยางค่อนข้างสวย
ครับ
ช่วงนี้ช่วงที่เขากำลังผลิใบใหม่เนาะ
ใช่ใช่
อ่า ปลายเดือนนี้ได้รายได้แน่นอน
ครับ
อ่า ไปจนถึงเดือนกุมภามีนาหน้า
อ่า
จะมีรายได้เข้าทุกเดือน ส่วนการดูแลการจ้างคนงานไม่ต้องมาเฝ้า ไม่ต้องมาดูแล
ไม่ต้องครับ
อ่า เรากรีดแล้วก็แบ่งกันคนละครึ่ง
อ่า
เจ้าของสวนครึ่งหนึ่ง คนกรีดครึ่งหนึ่ง
ครับผม
อ่า ถูกต้องไหมฮะ
ครับ
อ่า นั่นแหละครับ ใครที่กำลังมองหาสวนยางพารา อยากจะมีรายได้นะครับ ที่ อ่า สร้างไว้ให้สมบูรณ์ เรียบร้อยแล้วนะครับ มา
มาดูแลได้เลย
มาดูแลมาเก็บเกี่ยวผลประโยชน์นะครับ มา หารายได้ประจำเดือนต่อได้เลยนะครับสำหรับแปลงนี้
บ้า บ้านก็มีอยู่แล้ว
บ้านก็มีแล้ว มาปรับปรุงมารีโนเวทใหม่ หรือจะสร้างใหม่หลังใหญ่ๆก็ได้นะครับแปลงนี้หน้ากว้างถึง
ครับ ครับ
หนึ่งร้อย แปดสิบสี่ เมตรสำหรับทางด้านทิศตะวันตกบริเวณนี้นะครับ
ครับ
จะเป็นถนนคอนกรีต
ครับ
ทางด้าน ทิศเหนือก็อยู่ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสอง เมตร แปลงใหญ่แปลงสวยที่สุดในแอเรียบริเวณนี้ถูกไหมครับคุณลุง
ครับผม
ผมดูแล้วในดาวเทียมในระหว่างของกรมที่ดินเนี่ยน่าจะเป็นแปลงที่สวยที่สุดแล้ว
ครับ
เนื่องจากอยู่กลางหมู่บ้านด้วยก็ว่าได้เนาะอ่าแล้วก็ทำไว้ให้เรียบร้อยเลยนะครับ เดี๋ยวให้รถไปนิดนึงนะครับ เนื่องจากอ่าเป็น ทางเข้าไปยังตัวหมู่บ้านนะครับ อ่าใครที่สนใจนะครับ กดเข้าดูพิกัดใต้คลิปของเราได้เลย ติดต่อพูดคุยกับทางคุณลุงสุวรรณนะครับ เจ้าของที่ดินโดยตรงได้โฉนด ครุฑแดง
ครับผม
นสสี่จปัจจุบันมีติดภาระอะไรไหมครับ
ไม่มีฮะ
โฉนดพร้อมโอนไม่ติดภาระด้วยนะครับ มาเจรจาต่อรองราคาพูดคุยกับทางคุณลุงสุวรรณได้โดยตรงนะครับ
ไม่ติด
ท่านใดที่สนใจก็ติดต่อสอบถามกดเข้าดูพิกัดใต้คลิปของเราได้เลยนะครับการเดินทางจากกรุงเทพมานี่ก็ประมาณ หนึ่งร้อยเก้าสิบ กิโลเมตรนะฮะอยู่ห่างจากตัวอำเภอเมืองสระแก้วนะครับห่างจากตัวเมืองสระแก้วมาเนี่ยก็ประมาณ แปด กิโลเมตรนะครับถือว่าไม่ไกลด้วยนะครับใครที่สนใจก็ติดต่อสอบถามทักไลน์เข้ามาได้นะครับคุณลุงมีอะไรฝากไว้ไหม
ไม่มีฝากให้ทางนี้จัดการ
เดี๋ยวผมจะช่วยดูแลในการทำโฆษณาแล้วก็
ครับผม
ผ่านทางโซเชียลต่างๆให้คนที่สนใจติดต่อมาเนาะ
ครับผม ครับผม
คลิปนี้ขอฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับขอบคุณทุกท่านสำหรับการติดตามช่อง YouTube ของเราขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุข สวัสดีคร
สัวัสดีครับ
บ สวัสดีครับคุณลุงครับขอบคุณมากครับ
ครับสวัสดีครับ